What's your vision?
ค่ะมากินขนมจีนเนาะค่ะเนาะบ้านแม่พรเนาะค่ะเนาะโอ้นี่เป็นผักกาดดองเนาะค่ะเนาะ มีหมักถั่วต้มพร้อมเนาะค่ะเนาะสูตรเหนือนะคะคันบ่กินขนมเส้นกะนี่นะเส้นหมี่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ มีผักพร้อมค่ะผัก กะหล่ำกับ ถั่วงอกคันบ่เผ็ดก็มันพริกนะคะหมูพริกขี้หนูละทอดเลยค่ะ อันนี้สูตรเหนือเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะผักเพิ่นช่วยให้ความหอมเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งค่ะน้ำยาเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะ น้ำยาสูตรเหนือแท้ๆเลยค่ะ นะคะ
น้ำเอาเนื้อไก่ลูก
มิ้ว เลยค่ะ
ยุดไว้สองข้าง
อันนี้
เอ้ยมันจะเอาอย่างห้อง
เขาเรียกน้ำเงี้ยว
นี่ก็ขนมเส้นห้อง
สูตรบ้านๆเลยใช่ปะ
เส้นมีตรงนี้
ใส่ไก่
หนังสีจะเอาเส้น เส้นเลยก็ได้เส้นนี้ คำคอ เจ้าหมู เส้นอันใดก็ตามใจ ปอมันกินละเข้า
เดี๋ยวค่ะได้แล้วค่ะบัดนี้
อันนั้นกินละ
สีสันค่ะเป็นจังซี่เลยค่ะสีสัน เออหอมแล้วค่ะนี่ มีฮอดคอก
เป็นขนม
มีคอ มีตีนพร้อมค่ะตีนไก่พร้อมมีคอพร้อมนะคะมี นี่ค่ะ มีเลือดพร้อม โอ้ทางนี้ใส่มะเขือเทศพร้อมมันซิมน้ำเบิ่งค่ะเป็นจังไดคะ โอเคเลยค่ะพี่น้อง
ที่หนังหันวะ
มีหมึกพริกพร้อมเลยค่ะเนี่ย
ปกติ เออให้ หนังอะ
นั่งนะ
ไหนกะที่ดินไหนกะ เอาก้นลอมมากะปกติ
มาเด้อค่ะ
ปีลีใส่หัวมัน
ซุมเอ้ยซุมอ้ายเนาะค่ะเนาะ
นั่งเก้าอี้ฮะ
กินกับบะลีเนาะค่ะเนาะ
ลูกเก้าอี้อ่ะแอร์ห้องฮะ
ปกติง่ายอย่างเนาะ
จบไหน นี่ก็หยอกเดียวน่ะ แต่เนี่ยมีเสียละก็เขาก็
อืม
ไม่กินเดี๋ยว
มีการมองด้วยมิ้ว
บ๊ายบายกล้องบ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บปะจุ๊บส่งวะจุ๊บส่งวะ
<laughs> จ้ายังจ้ายัง จ้าก่อน มาเด้อค่ะพี่น้อง